ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับเพจภพครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ วันนี้นะครับ หาง่ายๆนะครับ เครื่องไม่ครบนะครับ เอาเท่าที่มีแล้วกันครับ ก็อร่อยได้เนาะ ก็ปลาดุกก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับปลาดุก เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งน้ำนะครับ ครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะใส่เครื่องลงไปเลย นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย พริกผมจะใช้เป็น พริกอันนี้นะครับ เพราะว่าพริกหยวกหรือพริกลูกใหญ่พริกหยวกหาซื้อไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ก็เลยอยากใช้พริกอันนี้ไปก่อน อร่อยได้เหมือนกันครับ ต้มเข้าไปครับ ใส่ไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยมาใส่ปลาดุกลงไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ เทไปเลยลูก พอก่อนลูก ใส่ลงไปเลยครับ ลูก
เอ้ย
ใส่อีกลูก ใส่อีก
รองเท้า
ใส่ลงไปเลยครับ ปลาร้าอันนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็รสชาติก็พอนัวอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับ โอเค สัก3ช้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็รอให้เดือดสักพัก โห หอมมากครับ หอมมาก นี่มี ผู้ช่วยนะครับ น้องใบตองนะครับ ผู้ช่วยวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มารอ ให้เดือดสักพัก แล้วเราก็จะใส่ปลาดุกลงไปนะครับ ทำง่ายๆครับ ผมไม่ ต้องพิถีพิถันมากครับ เอาอร่อยนะครับ เอานัวนะครับ อาหารบ้านๆวันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวครับ ใครชอบนัวเยอะก็ใส่เยอะ ใส่ลงไปเลยลูก ลงไปครับ นี่นะครับ ก็มีผู้ช่วยนะครับ พี่ใบตองนะครับ ชอบทำอยากทานกับอาหารเป็นนะครับ อยากทานกับข้าวเป็นนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาครับ โอเคลูก ก็ รอให้น้ำเดือดสักพักนะครับ ก็จะใส่ปลาดุก ลงไปนะครับ อ่ะ ไปตองถือกล้องให้พ่อก็ได้ครับโอเคถือไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่ นี่ ปลาดุกนะครับใส่ปลาดุกลงไปค่อยๆตักนะครับไม่ต้องเททีเดียวนะครับใส่ส่วนหัวลงไปก่อนนะครับ ใส่ส่วนหัวลงไปนะครับ แล้วก็ ไปตองกล้องเข้ามาอีกลูก เข้ามาใกล้ๆลูกนั่นแหละข้างนอกค่อยๆใส่ลงไปนะครับพอน้ำเดือดแล้ว
มีเลือดด้วยอ่ะ
นี่ครับไม่ต้องคนมากนะครับเดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วก็เราค่อย คนกันอีกรอบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดนะครับ ครับอันนี้ก็สุกแล้วนะครับ สุกได้ที่แล้ว พี่ใบตองมารอแล้วนะครับนี้
อืม
พี่ใบตองชอบมากเลยครับ ปลาร้าลอยเนี่ยปลาร้าปลาดุกนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เบาไฟได้ อ้าว เราก็ตักได้แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ครับปลาดุกสุกแล้วนะครับปลาดุก สุกกลิ่นหอมมากนะครับวันนี้พี่ใบตอง ชอบมากครับ กับปลาร้าลอยวันนี้นะครับ วันนี้ก็เครื่องไม่ครบนะครับแต่ว่าผมก็ใส่ ก็มีเท่าที่มีนะครับใส่พริกใส่หอมใส่ตะไคร้ ลงไปก่อนก็อร่อยได้เหมือนกันนะครับ ระวังร้อนนะลูก
อุ้ย
ใส่พริกใส่หอมลงไป อันนี้ผมก็เติม ผงนัวนะครับผงนัวแล้วก็ ถ้าใครชอบเค็มก็เพิ่มเกลือลงไปนะครับ อันนี้ มันก็แค่ น้ำปลาร้าต้มเลยครับแต่ว่าก็สุดยอดนะครับเป็นอาหารง่ายๆนะครับ ง่ายๆและประหยัดนะครับ นี่นะครับ โอเคครับแล้วก็ นี่ทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดเลย ปั๊บ โรยลงไปเลยครับ นี่โอเค เป็นตาหน้าแซ่บไหมลูก โอเคครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะครับ แล้วก็นี่ครับ เครื่องเคียงนะครับ หน่อไม้ มะเขือดอกแคต้มนะครับ ปิ้งไก่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็อาหารบ้านๆนะครับ อาหารบ้านๆแต่อร่อยมากมายนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ